รู้จักแพมมี่ผู้รับบทผีใบข้าวในสัปเหร่อขึ้นแท่นนางเอกสามร้อยล้าน มาแรงมากๆฮิตกันทั่วประเทศสำหรับหนังในจักรวาลไทยบ้านอย่างสัปเหร่อ ผลงานกำกับของต้องเต ทิติที่เข้าฉายเพียงไม่กี่วันโกยรายได้ทะยานสามร้อยล้านบาทแล้วเรียบร้อย และหนึ่งในตัวละครสำคัญของเรื่องนี้คือผีสาว ใบข้าว ที่รับบทโดยแพมมี่สุธิดาบัวติก ที่เคยฝากผลงานไว้ก่อนหน้านี้มากมาย อาทิไทยบ้านเดอะซีรีส์ สองจุดหนึ่ง และ สองจุดสอง สำหรับสุธิดาบัวติก ชื่อเล่นแพมมี่เกิดเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จบการศึกษาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีสันตพลจังหวัดอุดรธานีสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และปัจจุบันนอกจากจะเป็นนักแสดงแล้ว ใบข้าวยังเป็นผู้จัดการส่วนตัวของนักร้องลูกทุ่งดัง การทศนะ อีกด้วยใครที่อยากจะรู้จักและอยากติดตามผลงานของสาวแพมมี่ตามวาร์ปนี้ไปได้เลยปัมมี่สุติดา